หลังการตายของบาวเดอร์ แอสการ์ดไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมอีกเลย เสียงหัวเราะหายไป เหลือเพียงความเงียบ และสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ท่ามกลางความโศกเศร้านั้น มีผู้หนึ่งที่เจ็บปวดไม่แพ้ใคร โฮเดอร์ เทพตาบอด ผู้ถูกยืมมือให้สังหารแฝดของตนโดยไม่รู้ โดยไม่ตั้งใจ แต่ไม่มีคำอธิบายใดลบล้างเลือดที่ติดอยู่ในชะตากรรมของเขาได้ ชาวแอสการ์ดหันหลังให้เขา เสียงกระซิบดังขึ้นทุกย่างก้าว ผู้ฆ่าบาวเดอร์ ทั้งที่ต้นเหตุคือโลกิ แต่ผู้รับกรรมกลับเป็นโฮเดอร์ แล้ววันหนึ่ง วาลี เทพหนุ่มผู้ถือกำเนิดเพื่อการล้างแค้น บุตรของโอดิน ผู้แบกความยุติธรรมของชาวเหนือไว้บนบ่า ก็ก้าวเข้ามาในเงามืดนั้น ไม่มีคำท้าทาย ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงเสียงสายธนูที่ถูกดึงตึง และลมหายใจของโฮเดอร์ที่สั่นไหว เทพตาบอดหันหน้าไปยังทิศที่เขาไม่อาจมองเห็น ราวกับรับรู้ว่าชะตากรรมได้มาถึงแล้ว ลูกศรพุ่งออกไป เสียบทะลุร่างของโฮเดอร์ เลือดไหลลงสู่พื้นหญ้าแห่งแอสการ์ด เงียบงัน ไม่มีเสียงกรีดร้อง โฮเดอร์ล้มลง พร้อมคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ ว่าเขาผิดจริงหรือ หรือเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในแผนของเทพจอมโกง ความตายของโฮเดอร์ คือการล้างแค้นที่สมบูรณ์ในสายตาของชาวเหนือ แต่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ผลักโลกทั้งเก้าให้เข้าใกล้แร็กนาร็อกมากยิ่งขึ้น เมื่อแสงสว่างดับลง และความมืดถูกสังหาร โลกก็ไม่เหลือความสมดุลอีกต่อไป นับจากวันนั้น เลือดของพี่น้องได้กลายเป็นตราประทับแห่งจุดเริ่มต้นของจุดจบ
ระเบียบที่พวกคุณพยายามรักษานักหนา พังทลายลงเพราะเจ้าสิ่งนี้
ความรักของแม่ที่พยายามปกป้องลูก คือจุดเริ่มของคำสาป
เบลเดอร์ผู้บริสุทธิ์ถูกสังหาร โดยมือของพี่ชายตัวเอง
แต่อาจารย์ครับ โฮเดอร์ตาบอด เขาถูกหลอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ เขาตาบอด และเพราะว่าเขาตาบอด นั่นคือสิ่งที่โลกิต้องการ
แล้วโฮเดอร์ต้องตายด้วยเหรอคะ ทั้งที่เป็นแค่หมาก
ใช่ ถูกแล้ว ต้องตาย กฎของนอร์สไม่มีคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
โฮเดอร์ถูกสังหารทิ้งเพื่อชดใช้ เพราะตัวการที่แท้จริง ยังคงหัวเราะอยู่ในเงามืด
Isn't there like that thing you can put outside?